¿Cómo hacer para no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันในเรื่องคุณลักษณะของนันทนาการค่ะ นันทนาการเป็นเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ด้วยความสมัครใจในเวลาว่าง ก่อให้เกิดความสุขมีทั้งความเพลิดเพลิน สนุกสนานร่าเริง นันทนาการต้องเป็นกิจกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายและวัฒนธรรมประเพณี คุณลักษณะของนันทนาการมีทั้งหมด เก้า ข้อดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ นันทนาการเป็นกิจกรรมที่สมัครใจ คือการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการของแต่ละคนจะต้องมีความสมัครใจ เต็มใจยินดี โดยไม่มีการบังคับ เป็นกิจกรรมที่เกิดจากความสนใจจากบุคคลนั้นๆค่ะ สอง นันทนาการเกิดขึ้นในเวลาว่าง คือการใช้เวลาว่างหลังจากทำกิจวัตรประจำวัน เช่น ว่างจากการทำงาน การเรียนหน้าที่ประจำหรือการทำกิจกรรมส่วนตัว เช่น การเดินทาง การรับประทานอาหาร การเข้านอน หรือการเข้าห้องน้ำค่ะ สาม นันทนาการก่อให้เกิดความสนุกสนาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความสนุกสนาน มีความพึงพอใจในการเข้าร่วมและได้รับผลโดยตรง ความสนุกสนานทำให้เกิดความสุข และยังเป็นการผ่อนคลายได้ดีค่ะ สี่ กิจกรรมนันทนาการเป็นกิจกรรมที่มีการกระทำ คือมีการกระทำโดยใช้ร่างกาย กล้ามเนื้อ หรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ประกอบกิจกรรมต่างๆ เช่น เล่นกีฬา งานศิลปหัตถกรรม งานอดิเรก ต้องมีการกระทำตลอดเวลา จะไม่อยู่นิ่งเฉย การนอนหลับไม่ถือเป็นกิจกรรมนันทนาการ ห้า นันทนาการก่อให้เกิดวิสัยทัศน์กว้างไกล นันทนาการมีกิจกรรมหลายอย่าง มีขอบเขตกว้าง รูปแบบของนันทนาการมีให้เลือกตามความต้องการในทุกเพศทุกวัย นับตั้งแต่เด็กวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ ทุกท่านสามารถทำได้ตามความพึงพอใจในแต่ละกิจกรรม มาถึงกันที่ข้อหกนะคะ นันทนาการช่วยส่งเสริมความสุขสดชื่น คือการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและก้าวหน้า กิจกรรมส่วนใหญ่ทำให้ผู้เข้าร่วมกระปรี้กระเปร่า สดชื่นและพัฒนาไปในทางที่ดีงาม ไม่หมกมุ่นอยู่กับอบายมุข สามารถยืดหยุ่นตามความต้องการค่ะ เจ็ด นันทนาการเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์ นันทนาการเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อตนเองและสังคม กิจกรรมนันทนาการนอกจากจะทำให้มีความสุขสบายใจ ยังมีส่วนในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามด้วย ข้อ แปด นันทนาการเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับและต้องการ คือกิจกรรมหลายอย่างที่ผู้เข้าร่วมชอบและสนใจกระทำ แต่ถ้าสังคมไม่ยอมรับหรือปฏิเสธก็ไม่ถือว่าเป็นนันทนาการ เช่น การแสดงของเด็กวัยรุ่นในเชิงก้าวร้าว มั่วสุมในการบันเทิง เป็นต้น ควรพิจารณาถึงการยอมรับของสังคมด้วย ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ เก้า นันทนาการเป็นกิจกรรมที่ให้ประโยชน์ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม คือกิจกรรมนันทนาการช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต เสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม ส่งเสริมการแสดงออก ส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี เพื่อพัฒนาอารมณ์ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ กับเรื่องคุณลักษณะของนันทนาการ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ขอให้ทุกคนคอยติดตามกันนะคะ